ตอนนั้นคือว่าฝนดีคักดีแน่แท้หน่อไม้คือ เห็นคนมันลอยเอาเลยวะ แต่จะนอเตาไปต้มแล้วนี่ นอดินนอหัก นอยาวๆบ่มีเลย มีแต่นอหน่อยๆ โอ้ยสับกับบ่มีเด้ คุณไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งทางนั้น โอ้ยสับกับบ่มีแสดงว่า มันบ่เกิด มีแต่ซ้ำแบบซ้ำเสริมดีๆนี่แหละ เริ่มนี้ก็ตำโพ ต้มกินกับตำบักหุ่ง ไปเบิ่งทางนั้นไปเบิ่งหมอหัน รออัน ทางห้องน้ำ ซุ่มๆมันสิบ่มีอยู่บ่ เออมา
ตัดต่อเอา
บ่ได้ซุปดอก <laughs> ได้แต่แกงกับต้มกินกับหน่อไม้ กับอันอ้วนกับหน่อไม้วะกับตำบักหุ่ง ดินก็เป็นแห้งๆ คือว่าฝนตกดีแท้ คือว่าฝนตกดีแท้ดินคือเป็นแห้งๆจังซี่ ไปเบิ่งทางนั้นกันนะมันมีบ่ ปกติอยู่ทางอัน นั่นเด้ เกิดหลายอะทางข้างห้องน้ำ เสียดายเสาอัน นี้ ของน้ำคือแพง เสียดายเสาอันนี้ เสียดาย ก็เป็นแหล่งๆจังซี่คือเป็นบ่มีหน่อไม้วะ โอ้แต่แท้มันเป็น หม่องอื่นนำก็ได้ดอก มีคนมาตัดไม้เนี่ย นี่นอน สองนอน ผู้ใดมาถิ่มไม้ไว้นี่เนาะเนาะ หน่อไม้ไผ่ บาน ว่าสิมาหาหน่อไม้ไปเฮ็ด หน่อไม้ส้มอยู่สรุปแล้ว บ่มีบ่หลาย ได้แกง เอาดอกหน่อหน่อย ไป ส่ำนี้ล่ะ โอ้ยตายไป จบคลิปไปก็ได้ดอก ไป ปิด เอาจบกับปิดนะเถิด